เนี่ยค่ะก็ เราก็ต้องช่วยอีกท่านก็ต้องช่วยจับเรือไว้อะค่ะ ก็ มันก็จะมีตัว ที่ทำให้ คล้ายๆกับน็อตอะค่ะ แต่ว่า มันจะบิดได้ให้ ให้เครื่อง เครื่อง เครื่องบังคับของ ของเรือแพยางเราเนี่ย มัน ติดอยู่ที่ท้ายเรือนะคะ อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรยากเพื่อนๆก็แค่ ต้องใช้เวลานิดนึง คือไขมัน สองอันมันมาประกบกันกับตรงที่มันเป็นแผ่นบอร์ด ด้านหลังเนี่ยค่ะ ของตัวเรือเนาะ แต่จะ บอกให้เพื่อนๆทราบนะคะว่า เรือมารีนา Intech มารีน่าโฟร์เนี่ยมัน
Yeah.
มีแค่เรือกับใบพายแล้วก็อุปกรณ์ที่มากับเรือนะคะ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้ากับตัว แบตเตอรี่ที่ จะบังคับเครื่องยนต์เนี่ย เพื่อนๆต้องหาอุปกรณ์เสริมของตัวเองนะคะเพราะว่า อ๋อ ไอเรือเรือลำข้างๆ <laughs> เจ้าของเจ้าของ ลองเครื่อง ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีถุง สามารถใส่แบตเตอรี่ได้เนาะ ก็ ให้ดู
Yeah, just hold the motor right here, and so the boat stays.